สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องทั้งฝั่งไทยฝั่งลาวทั้งฝั่งต่างประเทศค่ะ มื้อนี้มาพ้อกันอีกและค่ะในช่องแม่รัฐกินแซ่บแบบบ้านๆค่ะพี่น้อง มื้อนี้แม่รัฐสิพาพี่น้องมาฉลองค่ะ ฉลอง สองพัน ซับค่ะพี่น้อง มื้อนี้สิพาพี่น้องมากินหมูกระทะค่ะ แทนคำขอบคุณค่ะพี่น้องถามบ่มีพี่น้องก็คือบ่มีสิบ่มีแม่รัฐในมื้อนี้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แม่รัฐเด้อค่ะจ้ามาจวดนำกันเลยค่ะหมูกระทะกำลังฮ้อนๆค่ะ ดีใจหลายค่ะพี่น้องมื้อนี้ฉลอง สองพัน ซับค่ะ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ ขอบคุณสุผู้สุคนนะคะ ขอบคุณพี่น้องทาง Facebook เนาะค่ะเนาะพี่น้องทาง YouTube ค่ะ พี่น้องทางแฟนเพจเนาะค่ะเนาะที่ให้กำลังใจแม่รัฐมาตลอดค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะแม่รัฐดีใจค่ะค่ะมื้อนี้ อันนี้แม่รัฐอันอันนั้นแล้วค่ะเนี่ยเดี๋ยวจะกินเลยค่ะ ใส่น้ำก่อน ย่างจนสุกจนเปื่อยแล้วล่ะค่ะ น้ำจิ้มรสเด็ดค่ะพี่น้อง แดงจึ้งครึ่งค่ะ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ โอ้แซ่บสดน้ำและแซ่บรสค่ะ คำแรกค่ะพี่น้อง อืม กุ้งค่ะพี่น้อง ขอโทษขออภัยเด้อค่ะแม่รัฐบ่ค่อยถนัด แม่ตะเกียบ หันมือจับไข่เนี่ย มื้อนี้ก็มากับความร้อนแรงเนาะค่ะเนาะ น้ำจิ้มเด็ดค่ะ มาเด้อค่ะพี่น้อง <coughs> มาฉลองนำกันค่ะ ดีใจหลายหลายค่ะ ก่อนอื่นเวลาก็ต้องขอบคุณผู้สนับสนุนหลักนะคะเนาะ คือสามีเนาะค่ะเนาะ เป็นตากล้องเป็นผู้ตกแต่งอิหยังทุกอย่างเลยค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆทาง YouTube ค่ะ ที่ให้กำลังใจกันมาตลอดเนาะค่ะเนาะ แซ่บ ห่อนเหงื่อออกเลยค่ะ กินหมูกระทะ อย่ากินยากแน่จักหน่อยนะคะบ่เคยกินส้มตำ เอามือหยุมใส่หยุมใส่โลด ขอบคุณพ่อแม่พร้อมค่ะที่เข้าใจค่ะ ที่แม่รัดซื้อของมากิน เพิ่นเข้าใจว่าแม่รัดเฮ็ดเพื่อจุดประสงค์หยังเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณหลายๆค่ะที่เข้าใจ ฮ้อนค่ะพี่น้อง ทั้งฮ้อนทั้งแซ่บ เดี๋ยวแม่รัดจะเฮ็ดคลิปออกมานะคะ คลิปหนึ่งค่ะ เพื่อขอบคุณพี่น้องค่ะ ก็สิตอบ เอฟ ซี พร้อมค่ะที่เพิ่นถามเข้ามาเนาะค่ะเนาะ เวลาจะออกมาเบาเนี่ย ม้วนเดียวเลยค่ะ โอ้แซ่บ อร่อยมาก ค่ะพี่น้อง นี่อ้อมมาได้ มันจะหก ยากอยู่เด้ค่ะเพื่อสิตั้งโต๊ะได้เพื่อสิหยังเนาะค่ะเนาะกินหมูกระทะ บ่คือกินส้มตำ เติมน้ำซุปก่อนค่ะพี่น้อง แม่รัฐก็สิออกมาเว้าค่ะการเริ่มต้นในการทำ YouTube เนาะค่ะเนาะมีดราม่าอีหยังแน่ เจออีหยังมาแน่ค่ะเพื่อสิฮอด สองพัน ซับ จะออกมาเว้าให้ฟังค่ะดราม่าก็หลายหลายค่ะพี่น้องแต่แม่รัฐก็ทำไปแม่รัฐบ่ได้สนใจดราม่าค่ะ เพราะแม่รัฐว่าแม่รัฐเฮ็ด หน้าที่ของแม่รัฐให้ดีที่สุดก็พอเนาะค่ะ บาง คนก็ว่าแม่รัฐกินอวดกินอ้างก็มีค่ะ แต่มันบ่แม่นเนาะค่ะคือเฮากินเฮาก็เฮาเฮ็ดงานอย่างนึงเนาะค่ะ เฮาเฮ็ดคลิปกินโชว์เฮาก็ต้องกินโชว์เนาะค่ะพี่น้อง เพราะว่าแม่รัฐถนัดทางนี้แม่รัฐก็ต้องเฮ็ด อันนี้เนาะค่ะ เฮ็ดกินโชว์แต่แม่รัฐบ่ได้สนใจดราม่าแล้วค่ะ มื้อนี้ก็ไปทำบุญมาแล้วค่ะพี่น้อง ทำบุญมาแล้วก็มาจัด หมูกระทะเลยค่ะ พี่น้องก็คือสิไปทำบุญกันสุผู้สุคนเนาะค่ะเนาะมื้อนี้ ขอให้พี่น้องมียอดวิวปังๆเด้อค่ะ มื้อนี้เป็นมื้อดีค่ะมื้อเข้าพรรษาเนาะค่ะพี่น้อง ขออภัยเด้อค่ะกินเก๋ๆกังๆได้จักหน่อย หมูกระทะมันอยากกินยากแหน่จักหน่อยเนาะค่ะ อากาศก็ครึ้มค่ะมื้อนี้ แสงก็สิบ่ชัดปานใดเนาะค่ะพี่น้อง ฝนสิตกค่ะ เมื่อคืนพี่น้องไปเวียนเทียนทางใดเนาะค่ะพี่น้อง ขอให้พี่น้องพบเจอแต่สิ่งดีๆเด้อค่ะ เบิ่งคลิปแม่รัฐขอให้เบิ่งอย่างมีความสุขเด้อค่ะพี่น้อง ฮ้อนค่ะมื้อนี้ อยู่กับไฟ เสียงจี่ค่ะพี่น้อง เสียงจี่หมู ขอบคุณพี่น้องหลายๆเด้อค่ะที่มาฉลอง สองพัน ซับน้ำเมลัดค่ะ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ในเด้อค่ะ เป็นกำลังใจให้แม่รัฐค่ะ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆเนาะค่ะเนาะของแม่รัฐเนาะค่ะเนาะ แต่ละมือแต่ละคลิปค่ะ ทุกสองมือนะคะจะได้พ้อกับแม่รัฐทุกสองมือค่ะ แม่รัฐจะลงคลิปสองมือลงเทื่อนึงค่ะพี่น้อง ปกติจะลงประมาณ หกโมงแลงค่ะหลังเลิกงานค่ะ เวลาเลิกงานสี่โมงนะคะ ในคลิปนี้อาจจะลงเร็วค่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็เป็นวันหยุดเนาะค่ะ เสียงจีกำลังฮ้อนๆแม่รัฐจะไปกินต่อหลังไมค์เด้อค่ะพี่น้องอันนี้มันสิบห้านาทีแล้วค่ะ คลิปนี้กับแม่รัฐขอบคุณพี่น้องหลายๆค่ะขอบคุณพี่น้องที่เขามาติดตามรับชมแม่รัฐเนาะค่ะเนาะ ติดตามรับชมและก็ให้กำลังใจแม่รัฐตลอดมาค่ะขอบคุณทุกๆท่านนะคะทั้งฝั่งไทยฝั่งลาวทั้งฝั่งต่างประเทศค่ะถ้าบ่มีพี่น้องก็คงสิบ่มีแม่รัฐกินแซ่บแบบบ้านๆในมื้อนี้เนาะค่ะพี่น้องเนาะขอให้พี่น้องพบเจอแต่ที่สิ่งดีๆค่ะเดี๋ยวแม่รัฐจะเฮ็ดคลิปออกมานะคะเฮ็ดคลิปขอบคุณพี่น้องอีกเทื่อนึงเลยก็มาเว้าให้ฟังเนาะค่ะเนาะว่า แม่รัฐได้มาอยู่ใน YouTube ได้จังใด เพื่อสิได้ สองพัน ซับแม่รัฐเจอดราม่าอิหยังแน่และแม่รัฐแก้ปัญหาแบบใดแม่รัฐใช้ชีวิตแบบใดเนาะค่ะ เดี๋ยวแม่รัฐสิเฮ็ดคลิปออกมาอีกเทื่อนึงค่ะ มาขอบคุณพี่น้องพร้อมนะคะ คลิปนี้พอส่ำนี้เนาะค่ะพี่น้องเนาะพ้อกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ